สวัสดีครับ A1 Car Studio ครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Innova Crysta นะครับ ตอนนี้ฝาท้ายของ Innova นะครับ เราอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ สามารถปิดและกรดูดง่ายยิ่งกว่าเดิมครับ เรามาดูที่ฟังก์ชันแรกนะครับ เป็นเซ็นเซอร์เท้าครับ ครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนปิดครับ นี่ครับ ดูดง่ายยิ่งกว่าเดิมครับ ฟังก์ชันที่2นะครับ สั่งใช้งานจากฝาท้ายครับ กรดูดนะครับ เป็นของเดิมของรถนะครับ เบ้าสวิตช์ตรงรุ่นครับ ไม่ได้เจาะเพิ่มครับ สายไฟจากโช้คนะครับ ก็ลอยเข้าลูกยางเดิมของรถนะครับ ไม่ได้เจาะตัวถังเหมือนกันครับ สินค้าของเรารับประกันทุกชิ้นนะครับ ตั้งแต่มอเตอร์โช้คยัน สวิตช์เลยนะครับ รับประกันครับ เดี๋ยวมาดูตอนปิดครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงใกล้ๆนะครับ ปิดนุ่มๆเลยนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ เปิดใช้งานจากรีโมทเดิมของรถนะครับ กดคลายล็อก3ครั้งครับ ครับ ปิดก็คลายล็อก3ครั้งเหมือนกันครับ ครับ เดี๋ยวมาดูกันที่คอนโซลหน้านะครับ มีสวิตช์อีก1จุดครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงภายในห้องโดยสารนะครับ ครับผมปิดนิ่มๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี กล่องพับกระจกออโต้ด้วยนะครับ ลูกค้าติดเพิ่มครับ เดี๋ยวเราล็อกรถนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นเปิดกระจกผ่านการสตาร์ทรถนะครับ เดี๋ยวเรา เปิดรถกันครับ นี่นะครับใช้งานได้แล้วครับ สามารถเลือกได้2อย่างนะครับ ว่าจะเป็นกดคลายล็อกแล้วกระจกพับจะเปิด หรือว่าเลือกที่ปุ่มสตาร์ทได้ครับ ครับผมสนใจสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Aone Car Studio ครับ ขอบคุณครับ